รับพลังจากคุณลุงต้นไม้ได้ทุกวันเลยเนาะ อันเนี้ยเขาคืออะไรใครรู้ช่วยบอกหน่อย ที่อัคแมดได้รับหรือว่าเป็นอยู่ณวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะแล้วก็เดี๋ยว สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกกับกแมวันนี้ <laughs> ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิเต็มไปหมดเลยเนาะหลังบ้านอันนี้จะเป็นหลังบ้านรถคาราวานหลังใหญ่เนาะแล้วก็พี่ไมเคิลต่อเติมกระบะปลูกผักให้ขแมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่ไมเคิลต่อเติมไปถึงไหนแล้วแล้วก็ในคลิปนี้ขแมจะพาเพื่อนๆปลูกกระเทียมป่าเนาะกระเทียมป่าเขาจะมีหัวหรือไม่มีหัวในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูคุณลุงต้นไม้ที่บ้านหลังไม้รวมถึงต้นผลไม้ต้นอะไรก็ต้องรอลุ้นกันเดี๋ยวเราไปแอบดูพี่ไมเคิลทำไปถึงไหนแล้วไปกันเลยค่ะ เข้ามาใน greenhouse พี่ไมเคิลแล้วแล้วก็คนหายไปไหนละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกระบะปลูกผักที่พี่ไมเคิลทำให้ขแมเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นกระบะที่สองแล้วคาดว่าพี่ไมเคิลสัญญาว่า เขาสัญญาว่าจะเสร็จให้วันนี้แล้วก็ แขมก็จะได้มีที่ปลูกผักมากขึ้นอ่าดูกันชัดๆเลยสี่สิบองศา my goodness โอ้ ถ้าหน้าร้อนจะขนาดไหนเนี่ยเออแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไมเคิลเขาทำระบบระบายความร้อนเอาพัดลมมาติดด้วยก็จะดีขึ้นเนาะอ่ามะระของแม่สิบต้นรอทุกต้นนะคะมีความภูมิใจนำเสนอมากไปร้อนมากไปข้างนอกกันต่อต้นกระเทียมป่าอันนี้ของแม่เนาะที่เอาปลูกในกระถางมาดูกันว่า เขาเป็นยังไงรากเป็นแบบไหน อ่าเพื่อนนี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะลงดินกันในวันนี้เนาะ อ่าดูกัน นี่ค่ะแล้วก็เขาสามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเนาะแล้วก็อ่าเวลาแบบเนี้ยเขาก็จะแตกหน่อนู่นนี่นั่นเราก็เอาเขาไปปลูกได้ <laughs> มีไส้เดือนด้วย ดินของขแมเนาะดินขแมก็คือสามารถเอาไปใช้ต่อได้อีก เพราะว่าจะเป็นดินในระบบอะควาโพนิกแล้วก็ระบบไฮโดรโปนิกเนาะที่มีก้อนหินแล้วก็ขุยมะพร้าว อ่าได้แบบนี้เสร็จแล้ว แม่จะมาตัดเอาใบเนาะใบก็คือเอาไปทำกับข้าวได้นะ เก็บไว้ทำกับข้าวได้ อ่าเขาเป็นแบบนี้ ใบเขาออกเนาะ รากของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเนาะแล้วก็จะมีรั้วกั้นไม่ให้น้องแกะลงน้ำตอนนี้คนกับแกะอยู่ด้วยกันนะ <laughs> แล้วก็ก็แม่ก็คือจะเข้าไปปลูกด้านในนะด้านในแล้วก็อันนี้จะเป็นล็อตของพี่ยานีส่งมาให้พี่ยานีน่ารักมากนะแล้วก็เออแม่ต้องเข้าไปด้านในเพราะว่าน้องแกะอะยังมารบกวนอยู่แล้วก็เห็นไหมเนี่ยค่ะกระเทียมป่าเขาจะชอบอยู่ริมน้ำใกล้ๆน้ำเขาจะขึ้นแบบดีมากเนาะ เดี๋ยวเอาค่อยๆขยายพันธุ์เขาเนาะปีนี้ขอปลูกก่อนอ่าเดี๋ยวแม่จะปีนเข้าไปกันก่อนค่ะปีนรั้วมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาขุดหลุมแล้วก็ปลูกกันเลยของแม่มันจะไม่เยอะแต่ว่าของพี่ยานีให้มานี่คือเยอะมากนะ อ่าเราก็รอให้เขาเริ่มโตเราค่อยขยายพันธุ์ต่อเนาะ ปลูกไปแบบนี้เลย เดี๋ยวเอาไส้เดือนจับยัดลงไป ไส้เดือน นี่ค่ะกลบไปเนาะ เอารากลงไปให้หมด ของพี่ยานีคือเขาแบบฟื้นเพิ่งปลูกเนาะปลูกได้สองวันนะของพี่ยานี ฟื้นมาให้เรียบร้อย อ่ะกดไปค่ะ อันนี้ลงไปเลย ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นรากไอ้นั่นอะ รากแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่อาละวาด นี่เพื่อนเห็นไหมแบล็คเบอร์รี่อ่ะ เขาก็จะเต็มไปหมดเลย อันนี้ดูรากของแบล็คเบอร์รี่เป็นปม <laughs> ใต้ดินแบบนี้หน้าหนาวเขาตายแล้วก็หน้าร้อนหน้าอะไรเนี่ยขึ้นมาใหม่เนาะ กำจัดมันคล้ายๆวัชพืชไปเลยอ่ะ แม่กดไปเบาๆเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตักน้ำ มารดกันเลยเนี่ยก็จะเป็นต้นพลัมป่าแล้วก็ดอกเริ่มร่วงจะหมดแล้วเนาะแล้วก็เนี่ย แอ่งน้ำตรงเนี้ยมันก็อยู่ในพื้นที่ของแม่กับพี่ไมเคิลที่เราเช่าเนาะก็เก็บตังค์ซื้ออยู่ <laughs> รอลุ้นให้เจ้าของเขาขายให้เราเร็วๆนะ บรรยากาศดีอยู่บรรยากาศแบบมันบ้านนอกมากๆอ่ะเออ ไป รดน้ำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนไปดูหลังบ้านว่ามีต้นผลไม้อะไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นคุณลุงต้นไม้ที่บ้านใหม่ไปกันเลยค่ะ
หน้าร้อนเดี๋ยวจะเอาเปลมาผูกตรงนี้นอนเนาะ นี่ค่ะด้านหลัง อันนี้ไม่แฝดนะแฝดเขาจะอยู่ด้วยกันสองตัวไม่ใช่แค่ต้นเดียวไงคือทั้งแถบทั้งแถบไปหมดเลย แล้วก็ที่อาคแมอยากมานำเสนอวันนี้ เขาน่าจะ เดากันเข้ามา ใครรู้จักเดากันเข้ามาว่าเฮ้ย เป็นดอกของอะไร แอปเปิลหรือหรือพลัมเดากันเข้ามาเพราะว่าเขามาเป็นพวงๆแบบเนี้ยเออแล้วแบบเฮ้ยมันคล้ายๆไอ้ เอ่ออะไรนะแอปเปิลแคระที่แม่มีเลยอะเออเดี๋ยวขึ้นรูปอ่าดอกของแอปเปิลแคระให้เพื่อนดู แอปเปิลแคระดอกมาแล้วนะคะนี่อันนี้ เนี่ยเขามาเป็นพวงๆแบบเนี้ย เออ แล้วก็มันเป็นสีชมพู เดากันเข้ามาเดากันเข้ามาใครรู้ แม้จะบอกว่าต้นเขาใหญ่มากเลยนะเนี่ยคือสูงขึ้นไปอ่ะ โอ้ต้นไม่ใช่น้อยๆอ่ะแล้วก็รอดูตอนที่เขาเริ่มติดลูกติดอะไรว่าเอ๊ะสรุปแล้ว เป็นต้นแอปเปิลแบบไหนหรือเป็นต้นอะไรเพราะว่าเดี๋ยวอาพามาดูพลัมป่าเนาะ นี่ค่ะพามาดูของพลัมป่าพลัมป่าเขาจะหนึ่งสองสามสี่คือมันมันไม่เป็นพุ่มเหมือนแบบเมื่อกี้เนาะ อันเมื่อกี้มันแบบมาเป็นพุ่มเป็นพวงอะไรเงี้ยเออ คือทั้งแถบพลัมป่าหมดเลย <laughs> ย้ายจากเอ่อพลัมป่ามาเจอดงพลัมป่าอีกนะอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นนั้น บรรยากาศที่ฟาร์มดีมากๆอ่ะ
อันเนี้ยเขาคืออะไรใครรู้ช่วยบอกหน่อยเนี่ยค่ะสวยมากเลยเนาะ แล้วก็ต้นเขาอ่ะเห็นไหมต้นเขาสูงใหญ่มาก อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีได้นะแม้ว่าแล้วก็ ดกนะดอกมาเยอะมากถ้าติดลูกคือจะขนาดไหนดู เนี่ยอันนี้คือแม่เอื้อมถึงไง สวยมากเนาะนี่ ใครที่แบบชอบดูรูปหรืออภาพเก็บตกอะไรเงี้ยแนะนำฝากกดติดตามเพจ ปลูกเองปรุงเองของแม่เนาะ โอ้ยใหญ่มากสูงใหญ่มากแล้วก็ถามว่าเป็นเจ้าของเจ้าของฟาร์มไหมไม่เนาะเพราะว่า มันอยู่ด้านนอก ดูเขาแบ่งเขตแดนเนาะรั้วมันก็จะประมาณเนี้ยอันนี้คือรั้วของ เจ้าของฟาร์มฝั่งนี้อ่าเห็นไหมแล้วก็ด้านในด้านในก็จะมีพวกปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็เห็นไหมรั้วของอีกฝั่งหนึ่ง เออสรุปว่าต้นไม้ที่อยู่เอ่อเขตสาธารณะไอ้ตรงเนี้ย มันจะไม่มีเจ้าของหรือไม่ก็คือเขาอาจจะแชร์ร่วมกันอะไรเงี้ยเนาะ
สังเกตว่าต้นเขาสูงใหญ่มากดู แล้วก็เอาแม่คุ้นๆว่าไอ้แฝดอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูน้องแฝดแล้วก็ไปดูคุณลุงต้นไม้ที่บ้านใหม่ของแม่คือฟินมากบรรยากาศ ฮัลโหล เออไอ้แฝดจริงด้วยเห็นไหมแฝดเบอร์หนึ่ง โตแล้วแฝดเป็นหนุ่มแล้ว แล้ว นะเรียกหาแม่ อ้าวแฝดอีกตัวอยู่ไหนนะ คุณลุงต้นไม้ที่บ้านใหม่เนาะ เจออยู่ประมาณสองสามต้นนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งเนาะสูงใหญ่มากแต่ว่าคือสัมผัสไม่ได้จับไม่ได้เพราะว่าเอ่อมีรั้วเนาะมีรั้วแล้วก็เดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนไปดูด้านเนี้ย เนี่ยคุณลุงต้นไม้ตรงเนี้ยจะจับได้อ่าอันนี้คุณลุงต้นไม้ แล้วก็วิวข้างนอกแบบงามงาม คุณลุงต้นไม้ที่บ้านใหม่เนาะประมาณสองคนโอบถึงจะรอบประมาณเนี้ย ดูความขลัง <laughs> ความขลังเนาะ เดินออกมานิดเดียวก็มารับพลังจากคุณลุงต้นไม้ได้ทุกวันเลยเนาะนี่ค่ะบรรยากาศดีๆเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งอย่าลืมขอพลังรับพลังจากคุณลุงต้นไม้ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งกันค่ะ มาถึงแล้วคุณลุงต้นไม้ต้นที่สองของเรา บรรยากาศดีๆคือแบบแม่มีความสุขก็อยาก อยากแชร์อยากแบ่งปันให้กับทุกคนเนาะแล้วก็ด้านหลังอ่ะมันจะเป็นทุ่ง ทุ่งอันนั้นเขาไม่ปล่อยสัตว์เลี้ยงไปแล้วก็มันจะมีฟันสิงโตขึ้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็รอบๆเนาะอันอันนี้ไม่ใช่ที่ของแฟนเนาะขาวลำป่าไม่พอก็จะมีพวกดอกคล้ายๆซากุระคือเวลาเขาอยู่ด้วยกันเยอะๆเขาก็จะสวยๆนะ เนี่ยมันคล้ายๆซากุระเลยแต่ไม่ใช่ซากุระเออ อ่ามีเพื่อนๆถามกันเข้ามา งามๆเนาะเพื่อนดู นี่ค่ะดอกไม้เมืองหนาวช่วงฤดูใบไม้ผลิทุกความปรารถนา <laughs> เป็นจริงได้เสมอเนาะนึกอะไรที่เราต้องการให้เกิดแค่นั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นดงพลัมป่าบ้านใหม่หรือว่าน่าจะเป็นแอปเปิลแคระนะต้นเมื่อกี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่ค่อยมาแชร์เทคนิคว่าเออเรื่องที่อัคแม่ได้รับหรือว่าเป็นอยู่ณวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแชร์ในคลิปถัดๆไปแล้วกันไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าสวัสดีเด้อค่ะ